สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเรื่องเล่าที่ทำคุณต้องขนลุกซู่ไปทั้งตัว และวันนี้ผมไม่ได้มาพร้อมกับเรื่องแต่งนะครับ แต่มันคือเรื่องจริง เรื่องราวของบ้านโคก หมู่บ้านสาบสูญ วิญญาณหลอนซ่อนอยู่ใต้เตาถ่าน หมู่บ้านที่เคยมีอยู่จริง อยู่ที่ลาดสวายปทุมธานีใกล้ๆเรานี่เองครับ และมันก็ได้หายไปจากแผนที่ พร้อมกับความลับดำมืดมิดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ถ้าพร้อมแล้วมาดำดิ่งไปพร้อมกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ใกล้ๆกับลาดสวายปทุมธานี มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าบ้านโคก หมู่บ้านนี้เคยเป็นแหล่งรวมของชาวบ้านที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย มีอาชีพทำไร่ ทำนา หาปลาในคลอง แต่แล้วราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจ หมู่บ้านแห่งนี้ก็ค่อยๆหายไปจากแผนที่ ไม่ใช่เพราะภัยธรรมชาติ แต่เป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครอธิบายได้ เรื่องราวเริ่มขึ้นจากเหตุการณ์ประหลาดครับ ชาวบ้านเริ่มหายตัวไปทีละคนสองคน ไม่มีร่องรอย ไม่มีพยาน ในตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุ หรืออาจจะเป็นการพลัดหลงที่ใกล้เคียง แต่เมื่อจำนวนผู้สูญหายเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ความหวาดกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามาปกคลุมหมู่บ้าน เสียงล่ำลือเริ่มหนาหูมากขึ้น บางก็ว่าเป็นฝีมือของสัตว์ร้าย บางก็ว่าอาจจะเป็นผีป่า หรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางที่พิโรธ ความหวาดผวาถึงขั้นขีดสุดเมื่อคืนหนึ่ง ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน ซึ่งดังมาจากกลางหมู่บ้าน ตามมาด้วยเสียงของข้าวของพังทลาย เสียงคนวิ่งหนีตายอลหม่าน แต่ก็ไม่มีใครกล้าออกไปดู ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน พวกเขาได้ปิดประตูกันแน่นหนา ได้แต่สวดมนต์ภาวนา พอจนรุ่งเช้า เมื่อความกล้ากลับมาพร้อมแสงตะวัน พวกเขาจึงออกมาดูสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันคือความว่างเปล่าครับ บ้านหลายหลังได้ถูกทิ้งร้าง ข้าวของที่กระจัดกระจาย ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างได้ดึงคนในบ้านออกไป แต่ก็ไม่มีศพ ไม่มีเลือด ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ที่ชัดเจน มีเพียงความเงียบงันที่น่าขนลุกครับ และความหวาดกลัวที่ยังฝังลึกอยู่ในใจของคนที่รอดชีวิต จากวันนั้น ผู้คนที่เหลืออยู่ก็เริ่มอพยพออกจากบ้านโคกทีละครัวเรือน พวกเขาได้ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ทิ้งความหวาดกลัว ทิ้งความลับอันดำมืดมิด จนในที่สุด บ้านโคกก็กลายเป็นหมู่บ้านร้าง ที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไป และเรื่องราวของมันก็ถูกเล่าขานต่อๆกันมา จนกลายเป็นตำนานของหมู่บ้านหายสาบสูญ เวลาผ่านไปหลายสิบปี ตำนานบ้านโคกก็ยังอยู่ แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจดครับ เจดเป็นนักวิจัยเรื่องราวลึกลับ ที่ออกมาตามหาความจริงจากเบื้องหลังเรื่องเล่าสยองขวัญต่างๆ เขาได้ศึกษาข้อมูลของบ้านโคกมาอย่างดี และก็ไม่พบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆ ที่จะอธิบายการหายตัวของผู้คนนั้นได้เลย เขาเชื่อว่าต้องมีคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลซ่อนอยู่ คืนหนึ่ง ขณะที่เจดกำลังศึกษาแผนที่เก่าๆของปทุมธานี เขาก็พบว่าตำแหน่งของบ้านโคกนั้น อยู่ใกล้กับพื้นที่ที่เคยเป็นป่ารกทึบเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ตอนนี้พื้นที่นั้นได้ถูกพัฒนาเป็นย่านที่อยู่อาศัยและสวนสาธารณะไปแล้ว ยกเว้นเพียงสวนเล็กๆ ที่ยังคงเป็นป่าทึบอยู่ เจดรู้สึกตื่นเต้นครับ เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถค้นพบความจริงที่ถูกซ่อนไว้ได้ เจดตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านโคกครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หมู่บ้านอีกต่อไปแล้ว มันเป็นเพียงซากปรักหักพังที่ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้และเถาวัลย์ เจดได้เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ท่ามกลางความเงียบงัน เขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนักอึ้ง เย็นยะเยือก ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เจดได้เดินเข้ามาในบ้านหลังหนึ่ง ที่ยังคงพอมีโครงสร้างเหลืออยู่ ข้าวของเครื่องใช้เก่าๆ ก็ยังคงวางอยู่บนพื้น ราวกับว่าเจ้าของบ้านเพิ่งย้ายไปเมื่อวานนี้เอง แต่ข้าวของเครื่องใช้ก็เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆครับ เป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบา ใครเข้ามาในบ้านของฉัน เจดถึงกับหยุดหายใจ เขาได้หันไฟฉายไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยครับ เขาพยายามจะบอกตัวเองว่าอาจจะคิดไปเอง หรืออาจจะเป็นเสียงลม แต่แล้วไฟฉายในมือของเขาก็เริ่มกระพริบกระพริบแล้วดับลง ความมืดสนิทเริ่มเข้ามาปกคลุมโดยสมบูรณ์ เจดถึงขั้นตัวสั่น เพราะความหนาวเย็นนั้นมันเริ่มกัดกินถึงกระดูก และในความมืดมิดนั้น ก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงกระซิบนั้นมันอยู่ใกล้ๆ ใกล้จนรู้สึกถึงได้ยินลมหายใจที่เย็นเฉียบอยู่ข้างหู อยู่นี่แหละ อยู่กับฉัน เจถึงขั้นกรีดร้องสุดเสียง เขาได้วิ่งอย่างไร้ทิศทาง จนชนกับข้าวของในบ้านอย่างล้มลุกคลุกคลานในความมืดมิด เขาได้ยินเสียงหัวเราะแหบแห้งที่ดังมาจากรอบๆตัวเขา เสียงฝีเท้าที่ดังตามมาจากข้างหลัง เสียงเครื่องเรือนที่มันเคลื่อนที่เอง เขาพยายามจะวิ่งหนีออกไปจากบ้านหลังนั้น วิ่งออกไปจากบ้านโคก แต่เหมือนเขายิ่งวิ่งเท่าไหร่ ทางออกก็ยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆ เจดเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ที่กำลังไล่ล่าเขาอยู่ในความมืดมิดนี้ และมันกำลังจะจับเขาได้ เจดวิ่งหนีสุดชีวิตไปจนถึงบริเวณใจกลางหมู่บ้าน ที่นั่นมีศาลเจ้าเก่าแก่ที่พังทลายอยู่ เจดได้สะดุดล้มอยู่ตรงหน้าศาลเจ้า ร่างของเขาได้กระแทกกับพื้นดินอย่างรุนแรงจนจุก ไฟฉายที่อยู่ในมือก็กระเด็นออกไปไกลมาก เจดได้แต่พยายามควานไปคว้ามัน แต่แล้วแสงไฟสลัวๆก็ติดขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้มันก็ส่องไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าสยดสยองที่สุด ตรงหน้าของเขาไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือเงาร่างโปร่งแสงของชาวบ้านหลายคน ที่มีร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาของเขากวงโบ หรือโบโพงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานนี้ และความแค้น พวกเขากำลังยืนรายล้อมศาลเจ้า และจ้องมองมาที่เจดด้วยแววตาอาฆาต เจดได้กรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงของเขาเหมือนถูกดูดกลืนหายไปในความเงียบงันของหมู่บ้านร้าง วิญญาณเหล่านั้นค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น และแล้วสิ่งสุดท้ายที่เจดเห็นก็คือ ใบหน้าของวิญญาณหญิงชราตนหนึ่ง ใบหน้าเดียวกันกับในรูปถ่ายเก่าๆของชาวบ้าน เธอค่อยๆเผยให้เห็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ก่อนที่ความมืดมิดจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากครอบครัวเจดว่าเขาได้หายตัวไป หลังจากที่เขาบอกว่าเขาจะไปสำรวจบ้านโคก หน่วยค้นหาถูกระดมกำลังให้เข้าไปค้นหาบริเวณบ้านโคกอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเจดเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเขาได้หายไปในสูญญากาศธาตุ เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆ ที่เคยหายตัวไปก่อนหน้านี้ หลายวันต่อมา ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาในบริเวณที่ลึกที่สุดของบ้านโคก พวกเขาก็ได้ไปพบกับซากบ้านเก่าหลังหนึ่ง ที่ทรุดโทรมจนแทบไม่เหลือสภาพ ใต้ซากบ้านหลังนั้น พวกเขาพบกับหลุมลึกขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาแน่น และเมื่อส่องไฟลงไปในหลุมนั้น สิ่งที่พวกเขาเห็น ก็ทำให้พวกเขาต้องขนลุกซู่ มันคือโครงกระดูกมนุษย์จำนวนมาก ถูกวางซ้อนทับกันอยู่ในก้นหลุม และมีเครื่องประดับเก่าๆ ที่เป็นของชาวบ้านบ้านโคก ได้กระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด และที่มุมหนึ่งของหลุม พวกเขาก็พบกับกล้องบันทึกภาพของเจด ซึ่งมันยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แต่แบตเตอรี่มันหมดไปแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำกระดูกขึ้นมาตรวจสอบ แล้วก็นำกล้องของเจดกลับมาเพื่อกู้ข้อมูล และเมื่อว่าเขากู้ข้อมูลสำเร็จ ภาพที่พวกเขาเห็นต้องทำให้พวกเขาผวา มันคือคลิปวิดีโอที่เจดได้ถ่ายไว้ในคืนนั้น คลิปแสดงเห็นภาพของซากปรักหักพัง เสียงกระซิบ เสียงกรีดร้อง และภาพสุดท้ายคือภาพที่สั่นไหวของกลุ่มเงาร่างโปร่งแสงที่กำลังลอยเข้ามาหาเขา และสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดหายใจนั้นคือ ภาพของดวงตาคู่หนึ่งที่ได้จ้องตรงมาที่กล้อง ดวงตาที่คุ้นเคย และนั่นก็คือดวงตาของเจดเอง แต่แววตาที่อยู่ในภาพนั้น มันไม่ใช่แววตาของคนที่มีชีวิต เพราะมันว่างเปล่า และเต็มไปด้วยความแค้น ราวกับว่าวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้ฆ่าเจด แต่พวกมันได้เข้าสิงเขาไว้ จากการตรวจสอบโครงกระดูก พบว่าพวกเขาทั้งหมดเสียชีวิตด้วยบาดแผลฉกรรจ์ และไม่มีใครรู้ว่าใครคือฆาตกร แต่เมื่อเจ้าหน้าที่พยายามกลับไปตรวจสอบหลุมศพ และสร้างบ้านหลังนั้นอีกครั้ง พวกเขาก็พบว่าหลุมนั้นมันได้หายไปแล้ว ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง และไม่มีใครกล้ากลับไปบ้านโคกอีกเลย บ้านโคกยังคงเป็นบ้านร้างที่ถูกปกคลุมด้วยความเงียบงัน แต่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ใกล้เคียง มักจะได้ยินเสียงแปลกๆในยามค่ำคืน เสียงกระซิบที่แผ่วเบา เสียงร้องไห้โหยหวน และในบางครั้ง พวกเขาก็ได้เห็นเงาลางๆของคนกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังเดินวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านร้าง ราวกับกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง หรือกำลังรอคอยผู้มาเยือนคนต่อไป เรื่องราวของบ้านโคก หมู่บ้านสาบสูญ วิญญาณหลอนที่ซ่อนใต้เถ้าถ่าน ได้จบลงแล้วนะครับ แต่คุณคิดว่ามันจบจริงหรือ คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของการหายตัวไปของชาวบ้าน และวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่เพื่อรอคอยเหยื่อรายต่อไป หรือพวกเขากำลังตามหาฆาตกรที่แท้จริง ฆาตกรที่ยังคงลอยนวล และใครจะรู้ว่าตอนนี้เจดกำลังอยู่ที่ไหน เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิญญาณเหล่านั้นแล้วใช่หรือไม่ หรือเขากลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวกว่าที่คิด หมู่บ้านโคกยังคงอยู่ที่ลาดสวายปทุมธานี ซ่อนความลับอันมืดมิดไว้ภายใต้เถ้าถ่านที่มองไม่เห็น และใครจะรู้ว่าในความมืดมิดนั้นยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยหลับไหล และมันกำลังรอคอยใครสักคนที่จะก้าวเข้ามา และเผยความจริงที่ถูกซ่อนไว้ หรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันตลอดไป ถ้าคุณชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ